เธออะ ไว้ บูมเหรอ บูมนี่ด่าเก่งนะตะบูมนั่นน่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ดีนะก็มาก่อน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิด DUMP TRUCK THAILAND ครับวันนี้มาขุดลอก หนองระหารอยู่ที่อำเภอ ภูสิงห์ ตำบลละลมจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องนะฮะ
ไม่ลงมา
ก็อยู่ในช่วงเวลาเช้าๆนะฮะประมาณแปดโมงนะ
พออยู่กับแกมันก็ชินนะ ชินเออ
ก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะแปดโมง ลงไปพร้อมกันเลย โซ่หลุด แท็กหลุดครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมหน้างานครับ
ไม่ใช่คนโทรมา
ครับผมก็อยู่ที่หนองระหารครับพี่น้องเนี่ยพาไปชมบรรยากาศหน้างานของเรานะครับ ก็จะมีหลายทีมงานอยู่ โซนอำเภอบ้านกรวดก็มานะครับทีมงานไร่ทวีทรัพย์นะครับ มากันตั้งสิบล้อหกล้อเลยประมาณสามคันนะฮะ แล้วก็รถร่วมอีกหลายคัน ทีมงานเราก็มาวิ่งอยู่ที่ เอ่อศรีสะเกษนี่ก็ประมาณสี่คันนะครับมาจากบ้านกรวดเฉลิมพระเกียรติ พามาชมบรรยากาศโดยรอบครับวันนี้นะฮะ เมื่อวานฝนตก วิ่งไม่ได้ ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องวันที่สิบสอง เดือนนี้แหละพฤษภา สองห้าหกแปด ที่หนองละหาร อำเภอภูสิงห์ ตำบลละลมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เซียนแหอย่าลืมอย่าพลาดนะครับวันที่สิบสองนี่ เขามาปักหมุดปักที่ไปแล้วเนี่ย หว่านแหครับเซียนแหทั้งหลาย เขาบอกว่าบ่อนี้ไม่เคยหว่านนะมันมีอยู่สามลูกนะ ลูกที่ทำเนี่ยก็ มีแต่ปลาน้อยครับนี่ปลาใหญ่ขึ้นมานี่หมดแล้วเนี่ย ก็บอกว่าปลาใหญ่มากเลยวันนั้นปลามันไปชนในเรือนี่แตกเลยพี่น้องเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ไม่เชื่อก็มาลองดูครับพี่น้องสิบสองนี้อย่าลืมนะฮะ บัตรหนึ่งร้อยบาทเองนะฮะตรงกลางก็สองร้อยนะครับ ที่หนองละหารศรีสะเกษนะครับ บ่อก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ เป็นหนองนู่นแหละ อย่าลืมเด้อพี่น้องท่านใดว่างนะครับเซียนแหทั้งหลายก็ มาได้เลยวันที่สิบสองพฤษภาหกแปด ตำบลละลมนะติดอยู่กับเอ่อนี่เลยทั้งวัด โรงเรียน ศูนย์เด็กนะฮะอยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยไม่ไกลครับ มาจากมาถึงแยกไอ้นาเจริญนะฮะก็เลี้ยวเข้ามาเลยประมาณสามกิโล ก็ถึงนะฮะ มีทั้งห้องน้ำ สะดวกสบายนะครับท่านใดที่จะมา มาก่อนมาหลังมาค้างคืนก็มาได้เลยนะ บริเวณพื้นที่นี่กว้าง ก็มาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ที่นี่ก็นอนก็นี่แหละเดี๋ยวเราพาชม ประมาณนี้ ก็เหมือนกับสนาม หรือว่าพื้นที่อเนกประสงค์นะฮะ ห้องน้ำก็อยู่ฝั่งโน้นนะสะดวกสบายครับ ไฟฟ้าก็มีใช้นะครับ อากาศก็ ร้อนเป็นบางวันนะ บางวันก็ไม่ร้อนนะ แต่เมื่อวานก็ฝนตกทำงานไม่ได้ ก็จอด เช็ครถซ่อมรถนะดูความเรียบร้อยนะ วันนี้ก็ลงงานเลยนะครับ ประมาณนี้ฮะ น่าจะไม่เกิน เดือนนี้นะดูจากลักษณะนะเพราะว่างานเราเดินไวมากเลย ดึง slope คันสระฝั่งโน้นก็นู่นนะ เกือบบรรจบถึงกันแล้วนะ ดูความเสมอ นะเติมดินอีกนิดนึงนะ แต่มวลดินในนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ก็มาลองดูกันสักตั้งหนึ่งครับมันจะเป็นยังไงนะครับ ครั้งแรกเลยมาลุยงานต่างจังหวัดนะ ไม่ค่อยอยากไปไหนหรอกส่วนมากก็อยู่แต่แถวในบ้านในอำเภอนั่นแหละ มาลองดูนะ แต่บ่อนี้เขาบอกว่ามีไอ้อะไรนะ กระจับนะกระจับธรรมชาติที่มัน เหมือนไอ้ ตะปูเรือใบอ่ะนะ แหลมทุกมุมเลยนะ คนที่มาจับปงจับปลาไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่า มันชอบตำแขนตำขานะ อันตราย แต่กับปลาก็เยอะนะฮะ มันจะเป็นเม็ดสีดำๆนะแล้วก็มีหนาม มีหนามรอบทิศทางเลยนะ ช่วงนี้ก็ปาดหน้าดินก่อนนะครับ อีฟอร์ดแรง คันแรงเนี่ยกำลังปาดหน้าดินอยู่ฮะ เมื่อวานฝนตกทั้งวันเลย สิบโลมีประมาณหนึ่งสองสาม สามคันนะ หกล้อผมสี่ของเขาอีกสอง หนึ่งประมาณเจ็ดคันนะฮะไมโครสามคัน พอดีฮะ ดินตักง่ายครับแต่ก็ติดนิดนึงเพราะว่า โคลนหนานะฮะ แต่ข้างล่างนี่แข็งเนี่ยแข็งปกนะฮะ เป็นดินเหมือนกับดินดานผสมลูกรังนะ มันจะแข็งแข็งแดงแดงเลย เพื่อนๆท่านใดที่อยู่ระแวกใกล้เคียงนะก็แวะมา มาเล่นมาเยี่ยมมาชมได้นะครับพี่น้องนะ นะก็อย่าลืมนะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์พี่น้องนะ นี่ เซียนแหนะมาหว่านแหได้วันที่สิบสอง ตอนนี้กรรมการก็ ก็มาปักหมุดมา มาลงมา อันนั้นที่เอาไว้นะฮะ กันลอนน้ำเต็มเลยนะ มาจับมาจองไว้นี่ ยังเหลือบริเวณอีกเยอะครับอีกกว้างอยู่ฝั่งโน้นก็ยังเหลือๆครับ แค่ร้อยบาทเองนะตรงกลางสองร้อยนะ ปลาเยอะจริงๆนะ เรือไม้ลงไม่ได้นะอันตรายนะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาจะชนเรือแตกเอานะฮะบอกเพื่อความปลอดภัยพี่น้องนะ อันนี้พูดจริงๆใหญ่จริงๆเนี่ย เนี่ยพูดไปก็ขอคุยนิดนึงนะ ปกติคันดินตรงนี้มันกว้างถึงนู่นนะนั่นน่ะขอบมองเห็นเลยนะ ปลามันดุด มันดุดจนเหลือเล็กนิดเดียวเนี่ย เพราะมันต้องการหนีนะ ไม่ได้คุยนะพี่น้องจริงๆนะ นี่ปลากระโดดตัวหนึ่งนี่น้ำลดเลยนะปลามันใหญ่อะ ป้าเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับตะไคร้ผมด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไปลุยงานกันต่อฮะสวัสดีครับ